กันต่อวันนี้ตาดีวีขึ้นเล่น DVD AJ ดูแผ่นแรกหนูวิเตอร์ชุดที่ 4 เกินไป ซึ่งฟังมังหน้าถุงลิขสิทธิ์เพลงเขา ผงเวลาของปิดลิขสิทธิ์ของ YouTube ไม่สามารถเหนือแค่นะครับ เป็นวีซีเกตทรงกบและก็กับผมกบชมา ของ RS Station นะครับ ผมไปว่ากำลังอ่านอยู่มาแล้ว ได้เรื่อยๆนะครับกบหมายเลข5 1ไปครับ ซึ่ง ไม่ฟังเพลงเขาซึ่งเพลงสั้นๆนะครับฟังเพลงนะครับ ฟันยาวหรือไม่ถึงติดลิขสิทธิ์ผมติดลิขสิทธิ์เพลงเขาผมเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่ครับเป็นค่าย RS Music นะครับไปเป็น CJ7 คนเล่นใหญ่ครับ หนังซึ่งแผ่นหนังชุดนี้ปิดลิขสิทธิ์หนังจีนยาวของ YouTube ของปิดคงปิดอะไรปิดลิขสิทธิ์ของกามินผมเวลา ของอีกลิขหนึ่งเรื่อยๆหัดอีกลิขสิทธิ์ของโซนี่ ทิเจอร์โฮมเอนเตอร์เทนเมนต์ทัดโหลด YouTube นะครับ ผมติดลิขสิทธิ์เขา ผมเวลาผมไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่นะครับต่อไปเป็น DVD ย่อนักข่าวราชาอีสานนะครับ ต่อไปเป็นแผ่น DCD ทางแถวด้านยอดประชาชน ซึ่งปิดลิขสิทธิ์ ของเขาของกามินเขาผมเวลาค่ายซึ่งติดลิขสิทธิ์ของโรวิซาทิเจอร์ นะครับไม่ ผมเวลาของ ไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ เต็มไม่เรื่อยถ้ากระถึงในเรื่อยๆครับปิดลิขสิทธิ์ของดูดีเซลทิเจอร์ผมเวลาของปิดลิขสิทธิ์ของกามินผมเวลาของไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถหรือแน่นะครับ ซึ่ง ดูหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ของติดลิขสิทธิ์ของกามิน ผมเวลาของ ไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแค่ได้นะครับสุดไปแห่งก๊อป DVD เรื่องใกล้ล่าครับ ขออภัยนะครับแผ่นที่3นะครับแผ่นของหนังทักคอเรื่องใกล้ล่าแผ่นขึ้นไปเป็นบล็อกขึ้นไปนะครับ ปรากฏไซเตอร์คัดปิดลิขสิทธิ์ของช่องวัน 31 ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ
ร้านเราพอมีไหมออนไลน์ ตังค์แบงค์ห้าม แล้วติดมีอะไรมา
ผมปิดลิขสิทธิ์นะครับ
ผมเคยทำเว็บพนันออนไลน์พี่
ประมิน
ทุกวันนี้ลูกค้าเก่าผม
จะผง ปิดลิขสิทธิ์จะผงเวลาผงไม่ต้อง YouTube ไม่สามารถเหมือนแท้นะครับ
เฮ้ยพี่
ของทุกนี้ของชุดนี้ สวัสดีครับ